ดูแล้วกันฝั่งนู้นก็ดีดฝั่งนี้ก็ดีดอะทุกคน คือเต้นเนี่ยไม่หายใจเลยค่ะ เอาสิ คือเหมือนแข่งกันน่ะ เหมือนเต้นแข่งกันน่ะ ได้พลังมาเยอะไงเมื่อวานนี้ได้พัก ไม่ได้พัก เมื่อวานนี้ได้ไปคอนคู่ด้วยกันได้พลังมาเยอะ เชื่อมจิต <laughs> เอาเชื่อมจิต เชื่อมจิตจ้า ได้พลังมาเยอะก็คือบิดแบบ ดีดกันเป็นพิเศษวันนี้ทั้งสองคนลืมเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว พอจบคอนอย่านะ อย่าบ่นเหมือนกันนะ อย่าบ่นว่าปวดเมื่อยนะคะเอ็นดู เมื่อวานนี้ก็คือแบบเด้าไม่ได้ แม่มาเพื่อนมา วันนี้ก็ จัดเต็มนิดนึงนิดนึงนะ นิดนึงพอให้พี่ๆหน้าเวทีเขา สนุกสนานชื่นใจ กับคนที่เขาชอบ กับคนที่เขาชอบแบบเด้าๆอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคนโก้นะอย่าเยอะ เอ็นดูทุกคน ปุ่มว่าพรุ่งนี้มีบ่นปวดอ่ะ มีบ่นปวดอ่ะ ไม่นุกก็ปายละ
มาแต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มามองนักร้องนะจ๊ะ เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยเนาะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ มาเถิดน้องมาแต่งงานกันกำลังเฮิร์นเพิ่งเฮิร์นใหม่ เพิ่งเฮิร์นใหม่เพิ่งเฮิร์นใหม่ โอ้ยเจ็บใจจังเลย เจ็บดวงใจคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะมีมารผจญ
สุดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากลาบน
หน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจ
มาสู่ขอผมพอมีทำงานทั้งปีวันมีคู่แชร์แต่อกเอ้ยต้องกลับช้ำต้มหวังไว้ไม่สมเพราะคนไม่พอพอทางใจร้ายใช้ตั้งหลายมือไม่ได้หยิบเชิญสะอื้นซ้ำจวง
เฮ้ยจะเฮ้อ
สิบมือสิบมือ
แม่ยิ้มระรื่นคงขึ้นลงคอคุณพ่อครับผมแย่
ผมแย่ผมแย่
คุณแม่ครับผมจด10 หมื่นผมนั้นเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คุณขายลูกกินกราบลาแล้วขอเจ้าลาจรไม่ขออ้อนวอนละงองอนทั้งสิ้นหากเป็นเคยต้องขายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินผมตาย
ตายยังอยู่แต่ให้ดูต้องแค่
จำไม่ได้ท่อนนี้แหละ ที่แถมคอตา โอ้ยจะไปเต้นเหมือนครูเพิ่งเกษียณเลยอ่ะ
ว่า กูเลย สิบมือสิบมือสิบมือ
แม่ยิ้มระรื่นคงคือลงคอคุณพ่อครับผมแย่
ผมแย่ผมแย่
คุณแม่ครับผมจด10 หมื่นผมนั้นเหลือทนไม่ขออ้อนวอนให้คุณขายลูกกินกราบลาแล้วเข้าเจ้าลาจรไม่ขออ้อนวอนละงอนละงอนทั้งสิ้ หากเป็นเคยต้องถ่ายผมกินต้องดับแดดดินพอถูกกินผม
ต้องดับแดด ผมตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้หน้าดูต้องมีแขนพออา
เอาตัวนะ ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเหมือนเต้นในงานเกษียณครูอะ
อะไรนะ
แล้วท่าเนี้ย เหมือนงานเกษียณครูโรงเรียนเก่าผมเลย
เข้าที่ เข้าที่ เตรียมตัว
เหมือนงานเกษียณครูอยู่โรงเรียนเก่า
ระวัง ไป Let's go
ว่ายน้ำไปพร้อมๆกันครับ
180
เฮ้ยเฮ้ย
180
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 
ไป
บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีถึงมาบ้านปีกับของรักกันรักกันบ้านน้องฝั่งโน้นไกลพอพี่ก็ไปปันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ ทนพี่ทนพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองพี่ว่าปากไกลรักมันปากอุราพี่ไว้ทำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้สุขใจความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แม้คุณน้องเมตตาไว้หน้ามาหาพี่สักทีถึงมามาสิปากของรักกันรักกัน โอ้ คุยกันกันเนาะ บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเฮ็ดกันทุกทีถึงมามาสิมาของรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งโน้นไกลพอพี่ก็ไปปันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันเขาให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ ไอ้เมื่อย
อะไรนะ
เมื่อยก็ไม่ห่างอีกเด้อเพ่งนี่
อันนี้แค่เริ่มต้น
ฮะ
เริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้น
ไม่ต้องมาพูดเลยไม่ลุกขึ้นมาเต้นกับพวกพี่ไม่ต้องมาพูดเลย อะไรนะ คุย FC จมน้ำ
ฮะ
FC จมน้ำสิตายแล้วมันหนาเสือเลยว่าที่เฮาไหวสารจงขนาดสารที่ศักดิ์สิทธิ์วันนี้
ฮะ ถามก่อนจมได้ไง
ยังไม่จบ
ยังไม่จมเหรอ ใครจมใครจม ทนพี่ทนพี่ทนไม่น้ำทางทอง
ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำขับคอ
โอ้โหอย่าพาไป
ตามคอตามคอพี่ไว้ก่อนไปเรื่องมันปากอุราพี่ไว้ทำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้สุขใจความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งถนนบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้แถนอมเมตตาไว้หน้าปัญหาพี่สักที มามาสิหน้าของพระกันรากำ โว้ย มอบให้กับคุณครูเกษียณหน้าเวทีที่พี่
เหมื
ยายเริ่มขอเสียงหน่อยค่ะ
อนวันนี้มาปิดงบอ่ะ ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจฉันจะเบากล่าวตอนย้อนไปอายุแกได้ไว้จริงพอดีพอตุ้มตรงไก่กงการสั่งแถวเรียงรายไปจะดูของดี ลมตามันไม่ได้ราดีได้แล้วโซพีออกมาตีแผ่นลำชีวิตยายแหลมนักหนาต้องพึ่งพาเสียงเพลงร้องนำ ยังจำก็ผู้ทนทำเก็บกำมาลายเจมุกทำในต้องมาดูบรรเลงไล่ลำทำเพลงด้วยจังหวะดีเจ เลือกได้สายเอวก็มีสายดีกว่าดีกว่าจะได้สตังค์ โอ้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  ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้โอ้โอ้ โอ้ ยายแหลมเข้าสิง บัดนี้ยายแหลมแกเหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัด หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารักมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจเป็นอาชีพที่ต้องใช้งานโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ แต่แฟนนั้นแววแววสะใจถ้าอยากดูก็ไปมาที่สาววันสองทีนะจ๊ะ บัดนี้ยายแหลมแกเหลา ผมยาวสีขาวเก่าจัด หมดเรี่ยวเป้ารักมีลูกคอยนั่งพัดดีเอาใจไปเป็นอาชีพที่ต้องใช้กันตั้งแต่เราโตจะหาดูกันไม่ได้ แต่แฟนนั้นเจ้าแววสะใจถ้าอยากดูก็ไปพัทยาพักผม